ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย 360 องศามานำเสนอครับ นับถอยหลังยุบก้าวไกล ตัดสิทธิ์ยกกวน หลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเมื่อวันที่ 31 มกราคมว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะหัวหน้าพรรคและพรรคก้าวไกล เสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พ.ศ.เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 และได้สั่งให้ผู้ถูกร้องทั้งสองหยุดการกระทำดังกล่าว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 2 จากนั้นก็เป็นไปตามคาดเพราะมีผู้ร้องให้ยุบพรรคก้าวไกล และให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองกับสสของพรรคก้าวไกล ที่ร่วมลงชื่อเสนอให้แก้ไขมาตรา 112 โดยเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ นายธีรยุทธสุวรรณเกษร ในฐานะผู้ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 กรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกล กระทำการล้มล้างการปกครองเข้ายื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขอให้พิจารณาดำเนินการกับพรรคก้าวไกลตามอำนาจหน้าที่ เพื่อให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ นายธีรยุทธกล่าวว่า จากการศึกษารายละเอียดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ว่าการกระทำของนายพิธาในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล รวมถึงพรรคก้าวไกล เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเห็นว่า นอกจากคำวินิจฉัยของศาลนี้มีผลผูกพันกกต.ด้วยแล้ว น่าจะเป็นเรื่องผูกพันที่ตนให้ต้องดำเนินการให้ครบถ้วน ตามสิทธิที่พึงมีตามกฎหมายรัฐธรรมนูญจึงได้ทำคำร้องพร้อมเอกสารกว่า 100 หน้านำมายื่นต่อกกต.เพื่อดำเนินการกับพรรคก้าวไกล ให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และตามพรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2562 มาตรา 92 วรรค 1 ที่บัญญัติว่า เมื่อกกต.มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า พรรคการเมืองใดกระทำการวงเล็บหนึ่ง กระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น จึงเป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.ที่ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ โดยยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้ศาลพิจารณาสั่งยุบพรรคก้าวไกลตามพรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2562 มาตรา 92 วรรคหนึ่ง เมื่อถามว่า หากมีการยื่นยุบพรรคก้าวไกล จะทำให้เกิดความวุ่นวายหรือไม่ นายธีรยุทธ์กล่าวว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นการวางบรรทัดฐานการเมืองการปกครองของประเทศไทย พรรคก้าวไกลหรือสมาชิกพรรคหรือผู้สนับสนุน หรือผู้นิยมชื่นชอบพรรคก้าวไกล อยู่ในฐานะที่จะต้องปฏิบัติและยึดถือบรรทัดฐานการเมืองการปกครองของไทย ซึ่งแม้ว่าจะเกิดขึ้นจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ตนก็เชื่อว่าหลักการนี้ก็ปรากฏอยู่ในข้อบังคับของพรรคก้าวไกลด้วยอยู่แล้ว ดังนั้น การที่จะมีผลกระทบหรือจะกระทบกระทั่งกันอย่างไรก็เป็นเรื่องปัจเจกบุคคล ที่คนนั้นควรจะพิจารณาระลึกถึงบ้าง นายธีรยุทธ์ยังกล่าวด้วยว่า ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์เวลา 10 นาฬิกา ตนจะเดินทางไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อให้ตรวจสอบและเอาผิดจริยธรรมของพรรคก้าวไกลและสสพรรคก้าวไกล 44 คน ที่ร่วมเสนอชื่อแก้ไขกฎหมาย 112 รวมถึงนายพิธาด้วย เนื่องจากเห็นว่าเป็นการกระทำเข้าข่ายฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง เชื่อว่า จะเหมือนกับกรณีของนางสาวปรินาไกรคุปต์ที่ใช้เวลาในการพิจารณาไม่นาน ขณะที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐยื่นคำร้องต่อกกต.ขอให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล และตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรค จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกล กระทำการล้มล้างการปกครองจากการเสนอแก้ไขและมีนโยบายหาเสียงแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นายเรืองไกรกล่าวว่าที่มาวันนี้เนื่องจากเมื่อวาน 31 มกราคม ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยระบุชัดว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกล ใช้สิทธิ์เพื่อล้มล้างการปกครองตามมาตรา 49 และสั่งให้เลิกการกระทำ ซึ่งตนเข้าใจว่าห้ามยกเลิกมาตรา 112 และการจะตรากฎหมายใหม่แก้ไขเพิ่มเติมหรือยกเลิกสามารถทำได้ แต่ต้องชอบด้วยกฎหมาย เขากล่าวด้วยว่า คำวินิจฉัยในคดีดังกล่าว จะผูกพันถึงกกต.ที่ต้องทำตามหน้าที่เพราะถือเป็นความปรากฏส่วนองค์กรที่2คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ผู้ถูกร้องเป็นสส 44 คน ว่าใช้สิทธิเสรีภาพชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ ซึ่งเรื่องดังกล่าว ตนได้เคยยื่นเรื่องไปแล้วเมื่อปี 2564 นี่เป็นการตรวจสอบตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน ไม่ได้มีความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ หรือนำความเห็นส่วนตัวมาร้องแต่อย่างใด แน่นอนว่ากว่าเรื่องราวหรือคดีจะสิ้นสุดคงต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ หรืออาจนานเป็นปี ซึ่งเมื่อพิจารณาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุชัดเจนว่า เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง มันก็ย่อมต้องมีดาบสองตามมา นั่นคือการร้องให้ยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมือง ซึ่งหากพิจารณาจากตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมา ก็มักถูกตัดสิทธิ์ไม่ต่ำกว่า 10 ปี ซึ่งกรณีนี้ถือว่าคอพาดเขียง เริ่มนับถอยหลังกันได้แล้ว แม้ว่าก่อนหน้านั้น เมื่อทราบผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้ว บรรดาแกนนำพรรคก้าวไกล จะยังแสดงท่าทีฮึดฮัด อ้างว่าเป็นการวินิจฉัยคลุมเครือ กระทบต่อองค์กรนิติบัญญัติ รวมไปถึงจะกระทบต่อสถาบันอีกด้วย แต่ถึงอย่างไร พวกเขาก็ยังไม่แสดงท่าทีที่ชัดเจนว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนับจากนี้ เอาเป็นว่าเป็นเพียงแสดงท่าทีแบบปากกล้าขาสั่นแค่ฮึดฮัด แต่ก็ไม่กล้าขยับอะไรมากกว่านี้ ทางหนึ่งอาจรู้แล้วว่า ยิ่งขยับก็ยิ่งดิ้นไม่หลุด เพราะในเมื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้สั่งให้หยุดพฤติกรรมที่จะแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 ดังนั้น หากไม่หยุดทันทีมันก็ต้องโดน ดังนั้น ผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเป็นเอกฉันท์ 9-0 ถือว่ามีน้ำหนักอย่างมาก ที่จะส่งผลต่อดาบสองที่กำลังตามมา นั่นคือ คำร้องยุบพรรคก้าวไกล และตัดสิทธิการเมืองแบบยกก๊วนกับบรรดาสสที่เคยเสนอขอแก้ไขมาตรา 112 ก่อนหน้านี้ ตามที่สำรวจรายชื่อมีจำนวน 44 คน ก็ต้องเตรียมใจรอไว้ล่วงหน้า เพียงแต่ว่า จะต้องใช้เวลาอีกระยะ แต่ก็คงไม่นานเกินไป เนื่องจากเป็นข้อเท็จจริงทางกฎหมาย Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty